สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โน่
ไอดีไอดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรนะ
ไอดีไอดีครับ
กินไอติมใช่ไหมพี่โน่
ใช่ครับไอดีไอดีไอดีกันแล้ว
อ่า อ่าอันนี้ของฟินิกซ์เป็นไอติมอะไรครับ
ไอดีแตงโมครับ
พี่โน่คือไอติมอะไรครับ
ไอติมแตงโมครับ
ติม rainbow อันนี้ของพี่โน่เย่อ่ะฟินิกซ์ฟินิกซ์แตงโมฟินิกซ์ถือขึ้นมาชิ
หนูหนูไม่เอาอันนี้
แตงโมอร่อยมากเลยโอ้โหอร่อยไหมลูกฟินิกซ์อร่อยไหมครับ อร่อยไหมพี่โน่อร่อยไหมครับลูก
อร่อยครับ
ชอบไหมครับ
ชอบครับ
โอ้โหพี่โน่กินแป๊บเดียวคือจะครึ่งแท่งแล้วว่า จะครึ่งแท่งแล้วว่าฟินิกซ์ฟินิกซ์ไปถึงไหนแล้ว เต็มเปี่ยมเลย อร่อยปะ อร่อยปะ อื
อื
มอร่อยที่สุดเลย
แม่มันมีมันมีสีเขียวด้วย
มีสีเขียวด้วยใช่ครับของพี่โน่มีกี่สี
สีเหลืองแล้วก็สีฟ้าแล้วก็สีชมพู
กลายเป็นอะไร
เรนโบว์
กลายเป็นเรนโบว์เลย
สวยมาก
อร่อยปะ
อันนี้อร่อยมากเลยนะ
อืมพี่นิกกินไอติมเยอะก็เลยอ้วนใช่ปะ ใช่ปะ ไหนลองยิ้มหวานสิ
กินอันเดียว
เหรอไหนลองยิ้มหวานให้ให้แม่แม่ให้แม่ดูสิ ให้แม่ดูหน่อยสิยิ้มหวานยังไง ไหนพี่โน่ลองยิ้มหวานให้แม่ดูสิครับ พี่โน่ฟันเต็มเลยอ่ะ พี่โน่ฟันเยอะเลยอ่ะ
หนู
หนูก็มีฟันเยอะเหมือนกันใช่ปะไหนดูสิไหนยิ้มหวานให้ดูสิลูกโอ้โหไหนเอาใหม่ยิ้มหวานใหม่ โอ้เยอะจริงๆด้วย อืมเห็นไหมทิชชู่ให้นะล้างมือทีเดียวโอเค อร่อยปะ
ไอ้กินหนูกัดนะ
หนูกัดอะไร
ไอ้กินหนูกัดแตงโมกี้
หนูกัดแตงโม
กินหนูกัดแตงโมกี้
หนูกัดแล้วไงต่อแล้วหนูชอบเหรอ
ใช่
หนูเย็นไหมอ่ะ
แตกแตกเลย
ไปต่อ โอ้โห
แม่มันมีน้ำแข็งด้วย
อืม พี่โน่อะพี่โน่กินเงียบอยู่คนเดียวเลยอ่ะ อร่อยปะลูก
อร่อยครับ แม่
อืม
อันนี้อร่อยหวานมากอะ
เหรอเดี๋ยวกินเสร็จจะได้ไปล้างปากล้างมือนะโอเคไหมลูก
โอเคครับ
โอเคไหมครับฟินิกซ์ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดอะไรนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้
ให้พี่นิโน่กับน้องฟินิกซ์ด้วยนะครับ
แม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย